ฟืนใส่
จนเขาบอกว่า มีพี่คนเดียวเนี่ยที่กินลูกตะขบ
อืม กินดีเขาเก็บซอยดิ
เก็บซอยเนาะเขา อยากให้คอยกินหลายๆเขาไม่กินหรอกแต่ว่า
อ่า
มันมันสุกแล้วมันก็ล้นทิ่ม
อืม
เขาไปพ่อต้นตะขบไปไหนก็ไปเก็บตลอด
เจ้าขับแท็กซี่จักปีเลย
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีปัดโถ
หมู่บ้านนั้นสอกเหล็กกรุงเทพ
กรุงเทพมหานครนี่ไปดิหมด
ไปเบิด
อืมว่ามันเอ่ยขึ้น
ทุกซอกทุกมุม ทุกซอกทุกตอกทุกซอยทุกมุม
อืม
หูจักเบิดเขตใดอยู่จังหวัดใด
เคยเห็นขาขาวผู้โดยสารบ่
โอ้ยบอกไปทั่วเนาะ
จะเอาประสบการณ์
เห็นก็สิเฮ็ดหยังเขาเนาะ
ก็ถามว่าบ่ได้บ่ได้ปานนั้น
ก็เห็นสิเฮ็ดหยังก็เห็นน่ะ
นี่เคยเห็นบ่
มันก็เห็นตัวเนาะ
เนี่ยเขาเขาเฮ็ดจั่งใดคือไปเห็น
เออถาม มันนั่งข้างหน้านี่แหละ
นั่งข้างหน้า สิ
นั่งนั่งข้างหลังเขาบ่สิงตาไปด้วย
อืมก็นั่งข้างหน้านำ
เฮ้ยผู้สาวห่างเจอกับนุ่งเขินว่านั่งข้างหน้านะมั้ง
อืม โอ้ยเนาะ
เขาก็ติด เกียบตะเกียอยู่เลย
อืม บ่ทำตาหลุยไปใส่เนี่ย
ตาเดียวกอกขึ้นเนาะ
<laughs> โอ้คนสอนี่ก็สอดีเนาะ
เออ
โอ้
สอย
ว้า
เขาจบไปคนสอย
อืม
เออ สอกหลอกแสกแรงไม่สอยไปทุกทีตัวเออ
เอา
ก็ย่านบาปก็ยังว่าก็ยังบอกสู้ฟังอ่ะ
โอ้นบ่บาปดอก โอ้บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออ
เอ้ย
มันก็บ่ย่านบาปก็คือ
ย่านบาปอยู่
เว้าหยอกเว้าแง่เขาอยู่
อืม
อย่างนี้เนาะนางนั่นนี่ก็บอก
อันนี้ก็ตามเล่นซื่อๆมันปมันเฮฮา
เออ
อืม
ข่อยบ่เว้าเกี่ยวคนดอกว่า
อืม
เขา มีครอบครัวแล้ว
อืม
บางทีเขาก็มีครอบครัวแล้วเขาก็บ่ไปต่อแลไปยุ่งเกี่ยว
นี่ดีแล้วดีแล้ว
เขา เขาชวนไปเที่ยวก็บ่ไปมันเขา
อืม
ไม่ดีเขาชวนไป
อืม
เขาเรียกว่าพี่
โว้
เอาเรียกพี่ข่อยดีใจเงาเลย
บ่
เขาเรียกลุงข่อย บ่น้ำเลย
โอ้อึดอัดเลยสิ
เออบ่เว้าน้ำ
จุกจะรอเลยเนาะ เรียกพี่ ได้ไหม
เรียกพี่เนี่ยลดลดให้สิบบาท
โอ้แล้วในสิบบาทเลยค่ะมิเตอร์
เออมีเตอ
ว้า
ก็เรียกมวลน้องพูดเพราะเอา
อืม น้องพุทธเพาะลดให้สิบบาท
พี่ พี่ พี่ลดให้
แต่นั่งใกล้ๆบ่เก็บตังค์เลย
บ่เก็บตังค์กับนี้
โอ้ใจดีพร้อม โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อีหลีเรื่องจริง
อืม
เขา ขึ้นมาเขาหนาสงสารนะนะ
อืม
คนอีสานนั่นกันเนี่ยเพราะว่า
อืม
มา มีลูกมีอย่างเหลือตรวจสาดบ่งั้นทำ
เออ คนอีสานนำกัน
ส่งลาดพร้าว้
โอ
ไอ้ไอ้บ่เอาดอก
เฮ็ด อืม
ถือว่าซอยกันไปนะ
แม่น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 โอ้ดีดีมีน้ำใจ
เห็นคนท้องสิเขาก็แวะไปเอาก่อน
อืม
ทางเดียวก็ลดราคาครึ่งหนึงเดี๋ยวตน
อืมเลยต้น
ไปส่งส่งเขาโรงพยาบาลน่ะบ่ได้เอาเงินก็มี
อืมไปส่งก็ซื้อ
เออส่งซื้อเหลือตนซาดเขา
อืม
ทางคนเป็นแต่เหลือตน
แม่นแม่น
คนเขาเป็นแต่เหลือตนกับเหลือตนนี่ดีเลย
โอ้แม่นแม่นอยู่ครับแม่นอยู่อ้ายบางคน
เนี่ยข่อยก็เป็นคนนั่นแบบนี้แหละก็ว่าตรงๆสิล่ะ
แม่นอยู่แต่ที่
เพราะว่ามันมักมัก มักได้มักโกงโกงคนเนี่ยโกงคน
อืม เงินเงินส่วนนั้นเขาอาจสิ จั่งได้สิจ่ายแท็กซี่ค่าแท็กซี่เจ้าเขาอาจสิใช้ได้ มีประโยชน์ไปอีกเนาะ
ทางเทียนบ่เอาเงินเขาบ่พอเอาเอาเงินให้เขาพร้อม
อืมจกตึม
ไปตุกเติมเหลือตัวซาดเขา
โอ้
ไม่ดีแล้วครับแท็กซี่เพราะว่าไปมักโลภโทษสันได้ของคนล้นหายก็ไปคืนเขา
อืม แม่นแม่นครับนี่ล่ะ
บอก คนฉี่ลืมล้าหลายโทรศัพท์อ่ะ
อืม
นี่ประสบการณ์ตรงเลยแหละลืมโทรศัพท์ลืมของลืมอย่างก็ไปคืนเขา
อืม อืม
ดีใจยาวๆแต่ไปคืนเขา
นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับถามเพิ่นนะครับ
เออ
การอยู่ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพนะครับขับ
นี่เป็นแท็กซี่ เป็นแท็กซี่ที่ดีคนหนึ่งแหละ
แท็กซี่นะครับ
ว่าไงว่า แท็กซี่น้ำดี
แท็กซี่นำดี อืม
บ่เคยบ่นให้ผู้โดยสารบ่เคยทะเลาะ
อืม
สอนแต่ธรรมะกันนี่แหละแบบนี้แหละขึ้นมาก็สอนธรรมะเวลาผู้ใดทุกข์ทุกข์ยากเขามีผิดหวังความรักก็สอนเขา
อืม อืม อืม
ให้เขา มีสติ
อืม
ทางคนสิขาดตัวตายบนตัวมันเครียด
ไว้คือบ่โยโลด
อยู่จังไหนเนาะโอ้ คือน้าไห้ก็สิว่าผู้หญิงเนาะไห้
อ่ะ
เอาน้องทำไมร้องไห้มันเป็นอะไร เล่าได้ไหมเขาก็เล่า
อืม อืม
ผิดหวังความรัก
คือดังความฮักมา
ก็เลย ก็เลยสอนเขา
เขามักฟังเพลงมนต์มีเพลงมากมา
ก็เลยสอนเขาให้ นึกถึงพ่อถึงแม่เด้ออย่าไป
เอ อ
ฝากชีวิตไว้กับผู้ชายมัน
เออผู้ชายไม่มีผู้เดียวในโลกหรอกหำบ่มีอันเดียวในโลกดอก
บ่ดี เออมีผู้เดียวดอก สอนเขาก็ได้สติเขาก็
อืม แม่น
ให้ติปเขาผู้ใด
อืม
บ่ทางที่เขาทำดีเห็นบ่ล่ะ
อย่าไปยึดติดกับหำอันเดียวหำมันมีหลายอันรอเบิ่ง้ไป
โอ ยก็ไม่ได้ว่าขาดไปนั่นดอกหากิน
รอ
เรื่อง
รอเบิ่งไปมือละอันก็ได้ตัวภาษาหำซื่อ
โอ้เรื่องเลี้ยง
อืม
โอ้สุภาพเนาะ
เออ
นี่ตีเป็นพันก็ได้มาแล้ว
แม่น
ฝรั่งอยู่ยกฟองได้ห้าร้อยหกร้อย
อืม
เขาได้ติปมาเขาก็ ช่วยเหลือคนยาก
อืม
มันมีความสุขด้วยแหละช่วยเหลือคน
แม่นแม่นแม่น เป็นเรื่องที่ดีนะครับช่วยเหลือคนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เห็นเขาตกทุกข์ได้ยากเขาก็เออยามมีก็ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ มันก็เป็นการดีเราก็ได้บุญได้กุศล บ่เห็นชาตินี้ดอกมันก็บ่เห็น ชาติหน้าดอกเห็นชาตินี้ล่ะ บ่มีดอกชาติหน้ามีชาติเดียว
นี่ที่ไปว่าของฉัน
โอ้ย มีดอก แต่พุทธเจ้าตายไปยังบ่ได้เกิด
โอ้ คนเนี่ย บ่ปองเนี่ยบ่อยากบอก
โอ้ย
บ่คนบ่ปองบ่อยากใช้คำว่าปึก
โอ้
คำว่าบ่ปองพอ
ให้ว่างเลย
โอ
ผู้ใด้สืบเดี๋ยวนี้ว่าพระพุทธเจ้าจะไปเกิดเป็นไผเอา
เออ
อ่า
แม่น แปดแสนบ่แม่นบ่แม่น
โอ้ย
เออ
ไปหา
โอ้ตายแล้ว
บ่มีหรอก
โอ้ กูจะมนใส่ดีเนาะกูมาคันเว้าเถอะเนาะ เออ
<laughs>
เออ เออเป็นคำสิเว้า ตายตาย ตายแล้วตายมากันป้อกันเนาะ กำลังคุยกันเรื่องนึง ถามผมเนาะ ไอ้ไอ้พระพุทธเจ้านี่เออพ่อแล้วเรียกพ่อนะเพิ่นเรียกผมพ่อ พระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นเป็นเส้น กระดูกทับเส้นประสาทบ่เนาะ ถามไปสิที่ได้เนี่ยโอ้บักเออ อ้วนเนี่ย กูก็เบิดคำสิตอบเลย
โอ้ยควัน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 
เออเพิ่นเป็นกระดูกทับเส้นบ่พ่อ
โอ้ยหนาวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไว้ออกจากกองไฟกันมาเบิ่งผักงามๆกันบัดนี้
มันได้แดดได้วิตามินมันงามสะพังแล้ว
เบิ่งไอ้บุญมีแล้วหลายแล้วโอ้ยพาเขาไปหา น้ำเลี้ยงแมวโหดเขาป่าเขาดงเขา
โอ้ย
โอ้
ผมถามก็ถามไป
<laughs>
ซอกล็อกซักแลก
เอ๊ะ
หาเล็บแมวแต่ไม่ได้กินโดนละ นี่น้ำเล็บแมวปั่นบ่นอเอานะ
มีเดี๋ยวจะเอาบักตะกบปั้นให้กิน
แก้วเท่าไหร่ก็จะซื้อดอก
กินบักตะกบปั้นบ่
เออโอ้ยแซ่บแล้วเนาะ
อ่าที่เห็นเห็นนี่ก็เหลือ
แก้วละร้อยก็จะซื้อเอาหาร้อยกันไปจะซื้อ
โอ้ย
อันนี้
มุม นี่ก็เปิดร้านปกติเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
จะไปเปิดร้านนั่นปั่นน้ำปั่นอยู่
พี่ๆทีมงานก็เตรียมพร้อมนะครับ
น้ำตะขบปั่นน้ำเล็บแมวปั่นก็สิเอาเอา
เตรียมพร้อมแล้วนะคร
ปลูกปั่นเอัง
บเตรียมพร้อมที่จะเปิด รับผู้มาเยือนหรือว่า รับผู้ที่จะมานวดนะครับอ่าตั้งแต่สองโมงเช้านะครับถึงสี่โมงเย็นเหมือนเดิมครับผม แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีการเปิดเพจหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เปิดก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนผมก็ที่ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยนะครับ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ
โอ้แดดได้การได้ป่ะ เนี่ยแดดแดดเริ่มแห้งแล้วมากเลย
เออ
โอ้ยควนหมดละ
นั่งพิงแดดอยู่กับไอ้บุญมีนี่นะครับหนาวครับขาสั่นเลยเด้อตอนนี้นะ
สูตรเอาควนควนวิตามินกับเบิดละ
ผู้ป่วยมาเมื่อคืนนี่กะเพิ่นมาจากไสก่อนฮะ
จากวอวิน
บอวินชลบุรีแต่บ้านเกิดอยู่ไส
ชลบุรี บ้านเกิดอยู่จังหวัดตาก
บ้านเกิดอยู่จังหวัดตากนะครับ
เป็นชาวกะเหรี่ยง
ชาวกะเหรี่ยง เป็นเป็นกะเหรี่ยงครับเว้า ภาษาบ้านเฮาก็เกือบสิบ่คล่องพุ่นละ
แต่ว่า เว้าไทยได้ชัดอยู่แต่ว่า
อืม
สำเนียงกะเหรี่ยง
อืม แม่นเพิ่นมาฮอดจักทุ่มนะอ้าย
สามทุ่ม
สามทุ่ม โอ้ทางเกือบนอน
สองทุ่ม
สองทุ่มกว่าๆนี่แหล้วเนาะ
ออกจากบ่อวินเที่ยงเที่ยงวัน
อืม
เดินมาก็หลงทางไปแน่อ้อมไปแน่มันก็เลยช้า
ธรรมดาล่ะคน
หรือมันนั่น
คนบ่เคยมา
ประมาณนี้แหละมั้งบ่อวิน
โอ้มันก็
ก็ไกลเติบเลยนะ
ไกลเติบเด้ชลบุรีพุ่นเนาะ
เลือกสระแก้วไปอีกนะ
อืม
เลยจันทร์บ่วะ หรือบ่ถึงมั้งจังไหนบ่บ่เข้าใจ เออเออเออบ่มันคนละทางมั้ง
คนละทางชลบุรีมันก็พุ่นน่ะไปทางระยองหมดเลยนะ
ติดระยอง มันเขตติดต่อกับระยองอ่ะนะ ไปปลายชลบุรี
อืม
บ่อวิน ลงแล้วเคยไปโดนแล้วตั้งแต่สมัยทางบ่ทันได้สร้าง ทางอัน แคบๆทีนี้เขาทางแปดเลน
อืมเดี๋ยวนี้เป็นเจริญเติบโตครับ เจริญเติบโตไปแล้ว
พอตอนไปตอนนั้นมันกำลังขยายขยายขยายถนน
อืม
กำลังอันรถเกตรถหยังขยายทาง
อืม
ทางบ่ดีดอกสมัยนี้
ทางบ่ค่อยดี
บ่ดี
อืม
มันหลายปีแล้วนะประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
เคยไป ส่งลูกค้าเลยแหละขับแท็กซี่นะ
อืม
ไปทุลักทุเลลำบากไปส่งในป่าพุ่น
อืม
เคยเห็น
อืม
เขาไปก่อสร้างเขาไปก่อสร้างทุกอยู่ข้างใน ในแคมป์อยู่ในป่าพุ่นน่ะ
อืม
แล่นไปหลงทางไป
อ๋อผู้ใดยังอยู่บ้าน
สัญญาณระเบิด
ว้า
ได้สัญญาณมันนี่เฝ้าแล่นหลบเลยมันอยู่
เขมรที่โจมตีเลยนี่
เค เอ็น ยู น่ะ
อืม
กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เพิ่นนี่บ่ ดี เค บี เอ กะเหรี่ยงพุทธเพิ่นเป็นกะเหรี่ยงพุทธ กะเหรี่ยงมันสิมีกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์
นี่ครับ
บ่ถือกันเด้สองกะเหรี่ยง
บ่ถือกันติ
เออผิดกัน นับถือคนละศาสนา
อืม เพิ่นนี่ก็เลี้ยงพุทธ
กะเหรี่ยงพุทธ
เพิ่นที่มาเมื่อคืนก็เลี้ยงพุทธบ่
กะเหรี่ยงพุทธ
อ๋อ
แต่กะเหรี่ยงคริสต์ก็มันขัดแย้งเรื่องศาสนานี่แหละ
บ่
เถียง ไปคิดเขาก็ เถียงว่าพระเจ้าเป็นคนสั่ง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าสั่ง พุทธก็บอกว่าเป็นหยังพระเจ้าคือสั่งคนทุกข์คนยากคน ผู้ดีมาให้หยัง กันว่าพระเจ้าสั่ง
อืม
มันก็เลยบ่ลงตัว